ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับการเซตค่า พารามิเตอร์นะครับหรือว่าการ config พารามิเตอร์ในกรณีที่ตัวปั๊มนะครับตัวปั๊ม submerse หรือปั๊มบาดาลเนี่ยเกิดสถานะนะครับ free-run นะครับหรือว่าน้ำแห้งนั่นเองนะครับโดยที่ไม่ต้องใส่ sensor ลงไปนะครับกับกับตัวนี้นะครับกับตัวปั๊ม submersible หลักการนะครับก็คือว่าเรา ในปั๊มของ Doctor Green ตรงนี้นะครับเราเซตพารามิเตอร์ที่ ยี่สิบแปด เท่ากับ หนึ่ง นะครับหนึ่งเนี่ยหมายความว่ามีการ enable นะครับในลักษณะของตัว free load นะครับ detection หรือว่าการตรวจสอบสถานะเมื่อปั๊มเนี่ยไม่มีน้ำนะครับซึ่งก็คือโหลดนะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยก็คือว่า เราเนี่ยนะครับเห็นว่าน้ำเนี่ยมันแห้ง นะครับน้ำแห้งเนี่ยก็คือว่าระดับเนี่ยนะครับมันต่ำนะครับมันต่ำซึ่งมันไม่สามารถสูบขึ้นมาได้ต่ำกว่าระดับนะครับซึ่งถ้าเกิดผมกดรันนะครับ ดูนะครับ น้ำแห้งนะครับน้ำแห้งละในบ่อ ตอนนี้เนี่ยนะครับปั๊มอินเวอร์เตอร์นะครับของ Doctor Green ของเราเนี่ยก็จะโชว์นะครับสถานะ แอล แอล นะครับหรือว่า low level หรือว่าระดับน้ำในบ่อบาดาลเนี่ยต่ำกว่านะครับที่ควรจะเป็นนะครับซึ่งปั๊มก็เลยไม่สามารถทำงานได้คราวนี้เนี่ยเราจะมาดูกันครับว่าใน หลังจากที่ปั๊มเนี่ยนะครับ นับถอยหลังไปที่หกร้อยวินาทีหรือหกร้อย second สิบเท่ากับสิบนาทีเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมจะเติมน้ำขึ้นมานะครับให้อยู่ใน ระดับที่สูงขึ้นนะครับเพื่อให้ตัวปั๊มเนี่ยนะครับสมมุติว่ามีน้ำซึมเข้ามาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับ นะครับตอนนี้นะครับปั๊มยังนับถอยหลังนะครับแต่ว่าตอนนี้ระดับน้ำนะครับผมได้เติมขึ้นมานะครับให้สูงนะครับเพื่อให้สมมุติสถานการณ์ว่าปั๊มเนี่ยนะครับมี ปั๊มบาดาลมีน้ำซึมเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเรานับถอยหลังไปเรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยว กลับมา ชมพร้อมกันครับว่าปั๊มจะเริ่มทำงานหรือไม่ครับผม ครับตอนนี้เรากลับมาดูปั๊มนะครับตอนนี้นับเหลือ ประมาณสิบวินาทีนะครับย้อนหลังแล้วนะครับ ดูนะครับปั๊มเริ่มสตาร์ทครับ เริ่มสตาร์ทนะครับ แล้วก็ทำงานนะครับอย่างปกตินะครับ สรุปว่านะครับ หลักการเซตนะครับตัวปั๊มนะครับก็ทำง่ายๆ นะครับเพียงเท่านี้นะครับรวมไปจนถึง คลิปคราวที่แล้วนะครับเราได้ทำการ ต่อตัว sensor นะครับเห็นว่าสายสีขาวนะครับเป็น sensor น้ำล้นคราวนี้เนี่ยในลักษณะที่พอสูบไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับแล้วแท้งนะครับข้างบนของเราเนี่ยเกิด นะครับเต็มขึ้นมานะครับ นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ มาดูนะครับน้ำล้นไปละนะครับแล้ว ระบบก็จะเริ่มนับถอยหลังนะครับตามนี้นะครับ สรุปว่าการรีวิวนะครับของ Doctor Green นะครับก็จบลง นะครับขอบคุณครับ